สวัสดีครับพี่น้องผมเอเด้อครับมื้อนี้นำเสนอวิธี อ่าชาวบ้านเขาฮ้องว่าวิธีการดักนกนะครับ อ่าเอานก นกเขาใหญ่นะครับมาดัก พอดีว่าแถวบ้านเห็นได้ยินเสียงว่ามีก็เลยเอามาเฮ็ดแล้วก็เอามาดักเบิงนะแต่ว่าถ้าเบิงติดตามกันได้อว่าสิได้บ่ นี่ครับวิธีการดัก ก็เอาใส่ กรงแล้วก็มีขอนไม้เวลานก ตัวอื่นมาเหยียบมันก็สิเด้ง สิล็อกเลย เอาไปไว้เทิงๆไว้ตอนนี้มาแล้วตอนนี้มาแล้ว จอเข้ามาจอเข้ามา นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มาแล้วมาแล้ว หมอนี่มาแล้วหมอนี่มาแล้ว ฮึบฮึบไปใส่ล่ะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว ลงมาทั้งพีแล้วลงมาทั้งพีแล้วใส่ใส่ลงมาทั้งพีแล้ว อย่าปากอย่าปากแห้งอย่าปากแห้ง มาแม่มาแม่ มาแม่มาแม่ มาแม่ เข้ามาตัวเข้ามาเข้ามาเข้ามาเอ้ยลีลาเดี๋ยววะลีลาเดี๋ยววะ ลีลาเดี๋ยววะเฮ้ยลีลาเดี๋ยววะ คือว่ามันสิหูว่าเขาสิดักบ่วะ มันสิมาสลัดแท้เอาไปใส่ละ ขึ้นไปทั้งเทิง เออ ลงมาแล้วลงมาลงมาแล้วอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวพี่น้องอีกหน่อยเดียว หน่อยเดียวรู้เรื่องอีกหน่อยเดียวรู้เรื่อง อย่าเฝ้ามาด่ามาใส่กันเด้อพี่น้องอันนี้มันเป็นวิถี อ่าชาวบ้านธรรมดาก็คือเอานกมาต่อนกนะครับไผๆก็เฮ็ดกันเนาะอย่ามาฟ้าวด่ามาใส่กันเด้อว่า ทรมานสัตว์จังสันจังสี่อันนี้มันเป็นวิถีชาวบ้านเด้อฝากบอกไว้ก่อน เรียบร้อยแล้วครับ เข้ามาแล้ว เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่า เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว อันนี้แม่น นายพรานนายพรานอันนี้นายพราน นายพรานประจำหมู่บ้าน อันนี้นกอีหยังครับ
นกเขาใหญ่ครับ
นกเขาใหญ่ เขาดักแล้วเขาเอาไปใส่นี่
ใส่กรงเลี้ยง
เลี้ยงติ
เลี้ยง
บ่ได้ไปใส่เนาะ
บ่ เลี้ยงเลี้ยง
โอ้เลี้ยงเด้อเลี้ยงเด้อ เดี๋ยวฟ้ามาด่ามาใส่กันเด้อ อันนี้ที่ดักมานี่ดักมาเลี้ยงเด้อครับเด้อบ่ได้ดักมาไปขายหรือสิเอาไปกินเด้อมันบ่แม่นแนวเฮ็ดแนวนั้น อันนี้นกเขาใหญ่เนาะ
เขาใหญ่
นกเขาใหญ่ เป็นนกมงคลบ่
แต่ต้องเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง
แม่นบ่ ต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงติเบิ่งรูปลักษณะก่อนติ
อ่าเบิ่งดูเบิ่งลักษณะมันเบิ่งลายมัน
อ๋อเบิ่งลายมัน
แม่น
อันนี้เป็นนกป่าที่เขาดักได้
นกป่า
เออ สิต้องเอาไปเลี้ยงจักเทื่อเนาะ
เราต้องเบิ่งลายคอมันนี่ลายคอลายปีก
ลายคอบ่ เป็นจังไดลายคอลายปีก
ลายปีก ลายคอมันต้องถี่ๆหน่อยๆแม่น
ลายคอทีทีเอ อ
เบิ่งเล็บเบิ่งขาขาแดงบ่แดง
อืม เรียบร้อยแล้วครับ เอาไปเลี้ยงเนาะตัวนี้
ไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยง แล้วก็เบิ่งรูปลักษณะมันเนาะ
อี แม่น
ว่ามันเป็น
เป็นนกมงคลบ่
นกมงคลบ่เออ แล้วก็จังไดต่อนกมงคลเขาก็ไปเลี้ยงคือเก่า
แม่น
เออเขาก็เลี้ยงคือเก่า อย่าฟ้าวดราม่าเด้อบอกไว้ก่อนบ่ได้เอามาเพื่อจะไปขายหรือเอามาเพื่อจะเอาไปกินเด้อ มันบ่แม่นแนวเขาบ่ได้เฮ็ดกันแล้วแบบนั้นเขาเอามาเลี้ยงนะครับเพื่อว่าเป็นการเสริมดวงหรือเป็นมงคล
เออนกกระทา
นะ เออ
นกกระเทศ
นกป่าอันเนี้ยนกป่าเอามาเลี้ยงเป็นนกบ้าน เรียบร้อย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมก็สิมี คอนเทนต์บ้านๆมาเรื่อยๆนอกจากคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ รถแล้ว หลังคนบอกว่าช่องนี้มันช่องรถ คอนเทนต์ขึ้นหลายอย่างแท้ หลากหลายครับ หลากหลายถ้าว่าสิได้อีหยังมากอะสินำเสนอ อย่างเฮ็ดอีหยังมากอะสินำเสนอเบิ่ง เอาแบบว่าการต่อนกเด็กน้อยรุ่นใหม่อาจจะบ่ฮู้เอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เบิ่งซื่อๆ ฝากเลยเด้อครับเด้อช่อง A.R.S Racing เด้อ บ่มีแต่รถอย่างเดียวมีหลายอย่างนะครับฝากแน่ เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อมามีคอนเทนต์อื่นสวัสดีครับ